โรงไฟฟ้าแม่เมาะมาอยู่ที่นี่หมดเลยนะฮะ เพราะว่าไฟพลังงานทุกอย่างรวมกันหมดเลย
ครับระวังไฟช็อตนะฮะ
นะ นะครับผมถามความรู้สึกดีกว่าเหนื่อยอยู่เปล่าเหนื่อยอยู่เปล่า
นะครับ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้ นะไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยแค่นี้เองโอ้โห
นี่นะสุดยอดจริงอ้าววันนี้มาเชียงใหม่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ก่อนอื่นอยากจะถามก่อนเลยนะครับ
ครับ
ผมก็มีโอกาสได้มาหลายๆครั้งเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ายังคิดถึงผมอยู่ไหม เพราะตะกี้เห็นแกงส้มเขาถามเขาบอกเขามาครั้งแรกไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดถึงเขาหรือเปล่า ฝากเราสองคนไว้ในใจด้วยนะครับผม
สุดยอด
แกงส้มครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่านี่เป็นการมาเชียงใหม่ครั้งแรกของผมด้วยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่า ชาวเชียงใหม่น่าฮักมากครับผม
นะครับ สาวเชียงใหม่แล้วครับน่ารักไหมครับแกงส้มครับ
สาวเชียงใหม่เลยครับ คงต้องขอดูใกล้ๆทีละคนนะครับถึงจะรู้ว่าน่ารักหรือไม่น่ารักนะครับ
ถ้าแกงส้มเนี่ยเขาอยากดูใกล้ๆแล้วฮั่นจะทำอะไรฮะ
เอาเป็นสัมผัสแล้วกันนะ
คงไม่ต้องอะไรมากคำตอบอยู่ที่สองคนอยู่แล้วนะครับวันนี้เราไม่มีอะไรเราให้กุญแจห้องพักของทั้งสองคนแล้วกันนะครับวันนี้
ครับ เอาไปแย่งกัน
ไปตกลงกันเองไปตกลงกันเองนะครับเอาพูดถึงเพลงดีกว่าตอนนี้มีซิงเกิล ไหนให้เราได้ติดตามกันบ้างนี่อย่างฮั่นเนี่ยมีผลงานล่าสุดเป็นอัลบั้มเลย
ครับผม ใช่ครับผลงานล่าสุดก็เป็นอัลบั้มคู่กับน้องแกรนครับผม Live to Dance ก็ตอนนี้เพลงปล่อยแล้วก็คือเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะส่วน
ฮะ ครับ
MV เนี่ยวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ก็จะได้ดูแน่นอนครับยังไงฝากอัลบั้มนี้ด้วยดาวน์โหลดได้แล้วดอกจัน1 2 3 2 8 9 9ครับผม นะครับมาที่แกงส้มบ้างครับตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ยกระแสตอบรับ
ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับเพลงเต็มใจแล้วก็กระแสตอบรับต้องบอกว่าดีมากๆนะครับดีไหมครับกระแสตอบรับดีไหมครับ ก็ต้องขอฝากเพลงนี้แล้วก็เพลงต่อๆไปนะครับเพราะว่าตัวอัลบั้มเดี่ยวของผมเนี่ยก็คาดว่าช่วงปลายมกราคมนี้ก็จะได้ฟังกันนะครับก็ดาวน์โหลดเพลงได้แล้วนะครับที่ดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออกนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยMV นะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เข้าไปดูได้แล้วนะครับทาง youtube.com/exactchannel นะครับผมแล้วก็ขอฝากกับ The Star 9 ด้วยแล้วกันนะครับก็ ชาวเชียงใหม่ที่อยากจะเขาเรียกว่าทำตามฝันนะครับก็มาออดิชั่นกันได้นะครับกับ The Star 9 เพราะว่าเราจะมาออดิชั่นกัน